ต่อเองครับจาก part ที่แล้ว โอ้ยทำไมมันแหลกขนาดนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลก โอ้ยโอ้ยก็ ต่อไปคือว่าฟิโลฟิชใช่ไหม โอ้แหลกอีกแล้วโอ้ย โอเคบ้านของ Silverfish มีเค้กด้วยอยากกินอ่ะ อุ้ย หัวกะโหลก มีที่นอน บ้านของ Silverfish ก็ถือว่าน่ารัก อยู่ โอเค แป๊บ โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเคต่อเลย ไอ้บ้านที่ทำโอ้ยบ้านที่ทำให้แหลกน่าจะอยู่บ้านเนี้ย โคตรแหลกโอ้ โอ้ ว่าทำไมถึงแหลกบ้านนี้ต้นเหตุแน่เลย โอ้ยโคตรแหลก โอ้ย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 ขอร้อง ต่อไปคือบ้านสลาม กับแมกมาสลามโหบ้านนี้ โอ้ยเดินช้า ไปดูในบ้านหน่อย เปิดเปิด เปิดไปแล้วโอ้ โอ้ บ้านน่ารัก น่ารักแบบสลาม อืม ทีวีทีวีสลามโอ้ยเกือบไม่ตก ไอเสียงน่ารักน่ารักน่ารัก ในบ้าน นั้นบอกก็มี คีเปอร์ บ้านคีเปอร์ยังไม่ได้ดูเลย โอ้ยผมอาจจะข้ามไปบ้างนะครับ แต่ตอนนี้แหลก แหลกอีกแล้ว เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย ไอหมูหมู หมู หมูเกิดในนี้ได้ไงอุ้ย ขอโทษ เมื่อกี้เผลอทุบ เออหมูมัน หมูมันเกิดในนี้ได้ไงเนี่ย ผ่าน แสบอกผ่าน โอ้บ้านคีเปอร์คีเปอร์ ผมจะไม่ดูแค่นี้เดี๋ยวดูแค่นี้ก่อนผมจะไปดู มันอื่นๆนะเพราะว่าจะได้รีบจบจบ แหลกโคตร นี้สร้าง สร้างตัวอะไรต่างๆ สโนว์แบน โอ้ยทำไมมันแหลกขนาดนี้ โอ้อุ้ยหัวเรานี่ อืมมันหัวคนนี่ เฮ้ยมันเผาอะไรอีกเนี่ยมันเรืองแสงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบั๊กอะไรเนี่ย โอ้โหแม่มดโคตรโหด หัวอะไร เนี่ยมั่ง นี่มันหัวที่เราเอามาใส่นี่ ซื้อซื้อนี่ไงแม่มด อยากแคสให้มันรีบจบเร็วๆมันจะได้ ไม่ ทำไมมันช้าเหมือน มีสลามเลย คิปเปอร์เอาไปดูไปแล้ว บ้านไหนเรายังไม่ได้ถ้าตัวอะไรที่เรายังไม่ได้ดู เออบ้านหลังนั้นเราลืมดูเลยหรือว่าดูแล้ว จำไม่ได้ อึ๊บ ผมจำไม่ได้ว่าดูไปยังถ้าจะดูไปยังนี่น่าจะยังไม่ได้ดูนะ อ๋อบ้านของเอนโดแมน ไม่เด็กเลย ดู นี่ จำได้ว่าหมอ ขาปากมันจะขยับได้ ฮ่าปากขยับแล้ว เนี่ยปุ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกโคตรจะโคตร โคตรจะแหลกเลย หมดหรือยัง หมดแล้วโอเค ทีนี้ยังมีทางอีก ลองไปทางนี้หน่อย ผมมีบ้านอีกยังมีบ้านอีกโอ้ย นึกว่าหมดแล้วโอ้ย เอานี้บ้านไหนของไอรอนโกเลม บ้านของ เจ้าหมีโคล่า นี่ไม่ใช่ดิ สโนว์แมน ไว้ตรงนี้ โอ้ โอ้นี่มัน ของใครเนี่ย โอ้ยแหลกแหลก ไม่มันแหลกขนาดนี้ในนี้มีอะไร นี่มันฟาร์มนี่นะ สวยน่าจะ เกิน อืมรวมสรรพสัตว์ โอ้โห รวมสรรพสัตว์โคตรเยอะ เฮ้ยมีห้องใต้ดินนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยดูก่อนเดี๋ยวขอดูห้องนี้ก่อน โอ้มีตัวอะไรเยอะแยะ อุ้ยโดดตี อืม ตัวนี้ ไหนกระต่ายเออกระต่ายกระต่าย นี่ไก่กับหมู ทำไมไม่มีหมา ที่ไม่มีหมาอยู่นี่ ใช่ไหมว่าเกมนี้มันมี อ่าเออ อะไรอะ แปลไม่ออก แปลไม่ออกแปลไม่ออกจริงๆแปลไม่ออกจริงๆ คืออะไรอะ สาม โอเคครับ เดี๋ยวขอสำรวจแมวก่อนเผื่อมีบ้านหลงเหลือ อุ้ย บักบักบัก โอเคครับถ้ามีบ้านหลงเหลืออีกก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่เจอบักละ บ๊ายบาย